สวัสดีครับผมเรามาอยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ คลิปนี้เรามาดูการเล่นของ Valentina ดีกว่านะครับ ก็คือเป็นคลิป replay ของผมเองนะครับผม ส่วนบิวนะครับผมก็เป็นบิวของน่าจะประมาณแบบ top สองนะครับ คือไอเทมไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับผมอาจจะมีการเปลี่ยนเอ่อ emblem อะไรประมาณนี้นิดๆหน่อยๆครับผม อ่าส่วนการทำไมต้องมาดู replay นะครับ เพราะว่าตอนอัดคลิปนั้นในระหว่างเล่นเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมเนี่ย มันก็เลยต้องต้องมาดู replay ตัวเอง <laughs> อัดรอบสองไม่ได้ไง เออจะเล่นอีกก็ไม่ได้ครับเพราะว่าคนแย่งเล่น mage เยอะมากครับผม
Whatever it takes.
ก็นั่นแหละ ในเมื่อมีโอกาสก็เล่นดีกว่าครับอ่าต้นเกมนะครับผมเราเจอฟังโก้เจอเวลเนาะ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้เราจะต้อง วาเลนติน่าเนี่ยต้อง skill ให้โดนศัตรูนะครับผมโดน ศัตรูเนี่ยเราจะได้
Once again,
น่าจะได้อี
stepping into the light.
พี นะครับผมอ่าเวลเร็วเน้นเวลเร็วตัวนี้ ถ้าศัตรูแบบเวลเท่ากันหรือน้อยกว่า อืมแต่ถ้าเวลเยอะกว่าเราเนี่ยเราได้เลือดนะครับผมนี่เห็นไหมดิ skill หนึ่งนะครับเป็น skill ที่โดนศัตรูแล้วมันจะติด
And who suffered? The betrayer
stack บนหัวศัตรูเนาะ
or the betrayer?
โดนสองครั้งติด fear ครับผม fear เป็นยังไงคล้ายๆกับอ่าแว็กซาน่าที่มันจะเดินแบบมั่วๆไปเลยอะกลัวเกิดอาการกลัว
There is no good.
skill สองเป็น skill dash นะครับผมเป็น skill เคลื่อนที่ อันนี้เป็นทำมันทำให้ตัวเราพลิ้วขึ้นเนาะ พุ่งพุ่งได้สองครั้งพุ่งได้สองครั้งนะครับ แล้วระหว่างที่พุ่งมันจะปล่อยลูก
Even time yields to me.
ไอ้ลูกระเบิดอะไรสักอย่างวิ่งไปโจมตีปุ๊บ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  missile มันอะ โคตรดี ulti นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับวาเลนติน่า
Radiance arouses envy,
นะครับผมก็คือ
and envy begets betrayal.
เออมันจะ copy skill ของศัตรูนะครับผมเป็นพวก ultimate skill แหละ มาดูครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ ulti นะ
I don't mind leading the pathway from a rise to a fall.
ปึ๊บ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ พยายามทำให้เขาตกใจเล่นเรื่อยๆครับผม <laughs> เนี่ย มันก็โยน skill ไปงั้นแหละครับผมเวลนะถ้าเราอ่านเกมถู กรู้ว่ามันจะต้องโยน
By taking them down with their trick,
skill ยังไงนะ คือเวลเนี่ยมันเป็นตัวตรงๆนะครับผมก็
I make them fulfill.
เออเห็นเห็น skill มันก็โยน skill ไปข้างหน้าไปเงี้ยเออโดนก็คือโดนอะไรเงี้ยไม่โดนก็แล้วไปอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น แต่ของเรามันเน้นพลิ้วครับผมเราต้องแบบโยกซ้ายโยกขวานะครับผมยกเว้นมันจะโยนดักเราได้นะครับโยนดักเก่งอะไรเงี้ย ถ้าดักไม่เก่งก็จบแค่นั้นนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเรารอเวลสี่นะครับตอนนี้คือ
He will wake up.
รอเวลสี่แล้วครับรอ ulti
I know it.
อู้ first blood ครับเวลโดน เฮ้ยแต่ว่าคือใน map ตอนเนี้ย
I can feel
คือหยินมันตี buff เราอยู่ เห็นใช่ไหมครับ
his warmth,
แต่ว่าคือเราไม่รู้ อืม
his step.
เราก็เล่นเต่า ถ้าเรารู้ก็คงจะโอเค โอเคครับจบแล้วตรงนี้หยินมาไม่ทันนะหยินจะไล่ครับผมหยินจะไล่ เนี่ยเราก็ก๊อปปี้หยินเรียบร้อยอันนี้คือก๊อปแล้วนะครับผมเห็นไหมขึ้นรูปหยินครับผม เนี่ยเราก๊อป ulti เรียบร้อยแล้วเรารอกด ulti คืนครับผม
Who dare stand against me?
ดูนะ ดูตรงดีมีมี skill ไหมไม่ได้โอ้โหไม่ถึงครับผม skill หยินมันใกล้ไงครับผม ulti หยินอ่ะมันต้องอยู่ใกล้ๆแล้วก็โป๊กอย่างเงี้ยเออ กด ulti ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับตอนนี้คือ
We are all cursed
mana หมดแล้วเรา
in one way or another.
เล่นไม่ได้นะ เราเออ <laughs> โอเคโอเคอ่ะเคลียร์เคลียร์ให้ก่อนเคลียร์ให้ก่อนพอได้เงินอยู่พอได้เงินอยู่ วาเลนติน่าเนี่ยมันพึ่ง item เยอะอยู่นะครับผมดังนั้นจะเก่งในช่วง
Mercy
กลาง เกม
is for the obedient.
ต้นเกมนี่แบบพอหยอกๆได้อยู่นะครับผมพอหยอกๆได้อยู่นะ กลางเกม late game นี่โอ้ชิวๆเลยครับผมเพราะว่าถ้าเรายืนเป็นนะ มันจะก๊อป ulti แล้วก็ใส่เต็มที่นะฮะ ก๊อปเวลก็ได้แต่ว่าในในแมตช์เนี่ยแมตช์ที่ผมเล่นเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ไปก๊อปลิงเนาะ คือลิงมันก็แค่แยกร่างเฉยๆครับผมไม่ได้มีอะไรครับมันต้องพึ่ง skill อื่นเป็นหลักอยู่แล้ว
I join, I win.
นี่นี่นี่ดูดูดูนี่การหลบโยกหลบโยกหลบเห็นไหม เท่เลยโยนมาเอ้ยโดนโอ้โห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 รอดไหมรอดไหมครับเอ้าหยินหยินเรามี ulti หยินอยู่เรามี ulti หยินอยู่อย่าเพิ่งใจเย็นหยินหยินเอาเราไม่ตายว่ะติด fear ด้วยเมื่อกี้ติด fear นี่เอาคืนครับปึ๊บเรียบร้อยเอาคืนปั๊ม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 หยินแตกครับผมโอ้โหต้นเกมมา อายเลยมี เขินนะมีเขินนะบอกเลยขอกลับบ้านก่อนไปไปฮิวใจก่อน
There is no good.
<laughs> ว่าจะกลับบ้านไม่ได้กลับ <laughs> นะฮะ โอเคถือว่าโคตรดีนะครับ
I join,
หยินเนี่ยมันก็เป็นการแก้ทางง่ายๆเนาะถ้าเขาเล่นเป็นแต่นี่ก็คือแบบผมว่าฝีมือเขาอยู่กลางๆนะครับ
I win.
หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะฮะอาจจะเก่งก็ได้แต่ว่าเสียจังหวะ
Whatever it takes.
โอ้ยช่วยอายครับผมอย่างนี้เห็นแล้วงี้อายเลยนะ <laughs> พุ่งไม่ข้ามขื่อนะ เอาเพื่อนเราเข้าแล้วครับปั๊มปั๊มปั๊มได้ไหม ไม่น่าได้ครับมันอยู่ลึก โอเคครับผมเนี่ยพยายามโยกไปโยกมาโยกบ่อยๆครับ แต่ว่าอย่าโยกบ่อยเกินไปนะมานาหมดนะกินมานาเยอะมากครับตัวนี้ เอาละครับ ทาง คลอสคลอสใช่ไหมเออนั่นแหละคลอสก็เริ่มรู้แล้วเริ่มมาเดินเดินให้เพื่อนโอ้เรียบร้อยครับผมแตกแตกไปแล้ว เวลแตกไปแล้วอ้าวเพื่อนโดนครับผม อันนี้คือ ulti ยังไม่ได้ cooldown นะยัง cooldown ไม่เสร็จ เพิ่งใช้ไปใช่ไหม ต้องรอก่อน
I don't mind leading the
ulti หยินมันเร็วไงเออเดินนะเอาเรียบร้อยครับเอาคืนปั๊ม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 ไปไหนหยิน <laughs> หยิน หยินหนีหยินว่ะหยินหนีหยินว่ะหยินตัวจริงหนีหยินตัวปลอมไปเรียบร้อยครับ หยินแตกเลย คือถ้าเล่นวาเลนติน่าเราเล่นเป็นเนี่ยบอกเลยว่าเราจะไม่กลัวหยินไม่กลัวใครเลย <laughs> ก๊อปปี้แล้วสวนคืนได้เลยครับผมจะเป็นตัวไหนก็ช่างครับแก้ทางได้หมด
Is for the
นี่ครับผมเรียบร้อยครับเดินยากแล้วคราวนี้เดินยากแล้วคราวนี้โป้งแตกครับ เห็นไหมเราเดินหลบ skill มันได้ครับผม เนี่ย skill ตัวไอ้ไอ้เวลนะเออเวลนะครับ
Who dare stand against me?
คือเวลเนี่ยมันก็ถามว่าหลบง่ายไหมมันก็หลบง่ายขอแค่เราอย่าไปเดินให้มันโยน skill ถูกอะไรเงี้ย เนาะ เราต้องเราต้องเหนือกว่าเขาไปขั้นหนึ่งอ่ะเออประมาณนั้นแหละ
I can still feel his warmth.
นี้เราเคลียร์ creep รอเลยครับผมเคลียร์ creep รอเลย
His everything.
อ้าวมินชี่ยังมินชี่ยังทำการ
He will wake up.
ฟาร์มอ๋อ ดันดันเลนอยู่ดันเลนอยู่
I know it.
โอเค อันนี้คือไม่รู้นะว่ามีหยินอ้าวซวยแล้วเพื่อนเอ๋ยหยินเข้าว่ะ อ่ะโอเคโอเคถอยเลยครับถอยเลยครับตายแล้ว เพื่อนเราซีแหงแล้วครับผมซีแหงแก่ เราก็ต้องทำการถอยล่นไปตรงกลางครับผม โอ้ตรงกลางได้กินนะมา เขาก็โถมมากลางแล้วคราวนี้
Greatness arouses envy,
แต่เราก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะมาเห็นแล้วครับ
and envy begets betrayal.
นี่ก๊อปปี้หยินอีกแล้วหยินบอกว่ากูอีกแล้วหรือ อ่าแล้วจะไม่เล่นกับเรานะครับโดนเราเล่นไปสองรอบ กวนดีเหลือเกิน
And who suffered? The betrayed
เอาไปไปหาลิงดีกว่าครับลิงรัดป้อมได้แบบหืมสุดยอดเลย
or the betrayer?
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอหน่อยปุ๊บนี่เรียบร้อยโอ้โหแยกล่างด้วยนี่ตัวนี้ตัวจริงเอาเฮ้ยมันตัวปลอมไปตีทำไมโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วถอยก่อน อ่ะก๊อปปี้แล้วยกเลิกครับผมกลับร่างเดิม มันอยู่ตรงนี้ครับผมมันอยู่ตรงนี้ครับผมอืมหนีเก่งลิงหนีเก่ง
We are all cursed
คือลิงนี่เน้นตีป้อมอย่างเดียวเลยนะ
in one way or another.
ถ้า late game นี้แบบลิงไม่เกิดนี่คือเราสบายนะแบบโป้งเดียวแตกโป้งเดียวแตกเลยนะ โอ้โห เวลมันแบบเห็นไหมเวลวาง skill ไม่ค่อยดี วางไม่เก่งครับวางไม่เก่ง แต่ว่าไม่มีใครกันบ้านเมื่อกี้ไงเวลมันเลยตีบ้านสบาย โอเคข้างล่างกำลังนัวเนียครับก็มีเวลไปเติม ไม่เป็นไรเราเคลียร์เคลียร์บ้านครับพยายามฟาร์มไปเรื่อย ฟาร์มไปเรื่อยๆ
By taking them down with their
จนกว่าจะได้ของที่ต้องการนะพวกคาถาทงคาถาทองอะไรอย่างนี้เนาะ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเคยได้ยินเขาเรียกว่าลูกอมหรือเปล่าอืม <laughs> ดีนะได้โบนัส damage พิเศษ damage พิเศษ damage เวทพิเศษเออประมาณนั้น ไปออเทาเต่านะครับ นี่เราจะวิ่งไปข้างบนนะเลนบน
Once again, stepping into the light.
โอ้คลิปอยู่นู่น คือคลิปมันอยู่ตรงที่จุดที่ไม่ค่อยมีป้อมเท่าไหร่มันก็อันตรายเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวที่ดัชได้มี skill พุ่ง skill หลบได้มันก็โอเคครับผม
I don't mind leading the
อันนี้ไม่ต้องแปลงร่างไม่ต้องก๊อปอะไรมากมายครับผม
from a fog.
นี่เห็นไหม skill ลิงครับผมดู ulti ลิงมันก็แค่แยกร่างใช่ไหม คือเอาไปฟาร์ม creep ได้ครับผมแต่ว่าจะไป all fight ไม่ค่อย work ยกเว้นตัวมันเองนะ เพราะว่าตัวมันจะมี skill โดด skill ตีอะไรอะฟาดใช่ไหมมี skill ฟาด skill โยนไปหาอะไรอย่างเงี้ย คือมันครบครัน แต่แค่แยกร่างเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไร ต้องเอาหยินครับผมหยินฟังโก้อะไรเงี้ยโอ้มีตัวดีๆที่เหลือนะเวลอย่างเงี้ยก๊อปมาเลย นี่เช็คเช็คพุ่มเช็คพุ่ม เฮ้ยอันนี้เห็นคอสครับคอสมันเดินผ่านมาเมื่อกี้ก็คือก็คือแบบเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค คอสเล่นเก่งนี่คือแบบเราก็จะ หนาวอยู่นะ
I know it.
โอ้เขาออตรงนี้กันรอเล่นหลอด ตรงกลางตรงกลางนี่เขาเล่นกันละเออเออนั่นน่ะ
Once again, stepping into the light.
หยินกับอะไรนะโอ้ยก๊อปปี้ได้แล้วครับผม เราก๊อปปี้ skill ของฟังโก้ได้แล้วเหลือแต่จะล็อกใครแค่นั้นแหละ หาตัวจับก่อน
I can still feel it.
อื้ออื้ออื้อแตกโอ้โห โดนมินชี่แทงเอาแตกเลย
This
<laughs> แตกเลยครับผม ข้างบนก็โอ้โหเลนป้อมเราแบบสุดๆจริงๆไว้
I join.
carry เคลียร์ไปเถอะถ้าจะตีหลอดตีอะไรนะแต่คงไม่ตีแล้วล่ะ จะไปช่วยอยู่นะมินชี่แต่ว่าเยอะมากเลย จากใน map ครับมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห อันนี้คือไม่กล้าเล่นเลยนะจะกด ulti ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเยอะมาก เพราะมาสี่ตัวใช่ไหมมาสี่ตัวห้าตัวนี่แบบไม่ไหวจริงๆ ทำเป็นเคลียร์ไปก่อนเคลียร์เคลียร์ wave เคลียร์อะไรไปก่อน
Good and evil.
ตรงนี้ถ้าเป็นปกตินะครับจะบอกไว้ก่อนถ้าเป็นปกตินี่คือเราเจอแบบบางคนเล่นไม่เป็นเนาะหรือเป็นพม่าหรือเป็นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้นะแต่ว่าเขาจะเข้าไปเลยเมื่อกี้ซึ่งผมดูแล้ว
Greatness arouses envy,
มันมันมาหลายคนอยู่แล้วอะ
and envy begets
ไม่มาแค่หนึ่งแน่นอน เดินกับฟังโก้ไม่มาไม่ไม่มาแค่หนึ่งดังนั้นก็อย่าไปเสี่ยงดีกว่า
Understood. By taking them down with their trick, I make them fulfill.
เว้นทีมเราจะมีมากกว่านี้ โอเคครับ เพื่อนบอกให้รวมครับไปละไปละโอเคโอเค โอเคมาแล้วลิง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  ตรงนี้มามาถึงพุ่มนี้ผมเห็นลิงแล้ว คราวนี้ผมแปลว่ามันต้องมีมากกว่าหนึ่งแล้วอืม ลิงมันตีแล้วมันพยายามเยื้องๆไปทางนู้น
In one way or another.
ฟังโก้มาครับผมฟังโก้มาปึ๊บปึ๊บพุ่งไปพุ่งเข้ามาขอกัดหน่อยได้ไหมวิ่งไปกัดเลยครับผมปั๊บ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 อืมจับได้ตัวหนึ่งแตกหมดโอ้โหแตกยับโอ้โหโดน โดนด้วยเมื่อกี้หยินก็โดนว่ะโดนราคา <laughs> ฟังโก้สาย dash เห็นไหมฟังโก้พุ่งได้ <laughs> ถึงจะอ้วนแต่ก็ผิวเห็นไหมเมื่อกี้ ของแท้เลยฮะ มันไม่ได้โดนแค่ skill skill ulti ไงไม่ได้โดนแค่แต่ตัวฟังโก้ใช่ไหม เราก็จะมีการพ่นออกไปด้วยพ่นให้มันติด fear ด้วยนะฮะพ่นสองครั้งมีพุ่งมีอะไรด้วย
The betrayal.
ของแท้ของแท้ของแท้ เรียบร้อยชนะ fight ด้วยได้หลอดด้วยคือเกมมัน perfect แล้ว
Whatever it takes.
มินชี่ไม่กลับบ้านไปเอาเลือดเหรอเพื่อน ตีเอาแล้วตีดูดเลือด emblem นะจะพูด emblem ก่อน emblem ผมจะเป็นไอตัวไม้กางเขนสีแดงนะเป็นสายกายภาพใช่ไหมจริงๆไม่ได้ไม่ใช่กายภาพหรอกมันมันคือใช้ skill อะ skill อะไรก็ได้ใช้ skill แล้วมันจะฟื้นฟู เอช พี ฟื้นฟูเลือดนั่นเอง
Mercy is for the obedient.
เราไม่ต้องไปหาของดูดเลือดมาเลยแบบอยู่ได้นานๆนะตัวนี้ถือว่ามันโอเคนะผมคิดว่าโอเคนะ ถ้าเป็นเจาะก่อเวทก็ได้ใครจะเล่นแบบสายแบบ damage เวทไปเลยก็ได้นะครับผม
Even
Hello.
อ้าวยินมาครับผมปึ๊บโดน ulti ครับผมอ้าวก๊อปปี้คืนก๊อปปี้คืนพุ่งมาปั๊ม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 แตกครับผมหน้าแหกเลย หยินโดนหน้าแหกเลย เนี่ยเป็นไงกลายเป็นหยินเลยเห็นไหมเนี่ยดูดิอย่าคิดว่าตัวเองจะมี skin คนเดียวเหรอเนี่ยแปลงเป็นหยินก็มี skin เหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ทีมฝ่ายตรงข้ามเขาด่ากันยับแล้วเลยตอนเนี้ย
Once again,
คือหยินนี่แจกยับเลยนะ <laughs> จะมาเล่นวาเลนติน่านี่คือแยกโดนโดนแจกแบบยับเลยอ่ะเออแจกยับเลย
stepping into the light.
อ่ะจบป้อมนี้ครับผมอ่าได้ไปอีกแล้ว คือเวลก็แบบ จะพูดยังไงดีอ่ะก็วาง skill พลาดแบบว่าวตลอดนะหลายรอบแล้ว ยากอยู่นะครับถ้าเจอเวลเล่นเก่งนี่คือแบบน่ากลัว วางแม่นด้วยแล้วเอา sprint วิ่งเร็วอย่างเงี้ยเออ
I can still feel him.
รอดูก่อน ดึงเข้ามาได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร
His warmth, heartbeat, his everything.
ถ้าเรายังจบไม่ได้จบป้อมไม่ได้เราก็ต้องรอเอาหลอดอีกรอบหนึ่ง จ๊ะเอ๋
I don't mind leaving the
แยกล่างหนีเลยเหรอโดนเฟียด้วย
far.
ก๊อปปี้ลิงมาทำไมวะไม่รู้ตอนนั้นจำไม่ได้แบบกดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออกดเลย รู้แค่นั้นแหละเพราะว่าปกติคือไม่อยากก๊อปลิงอยู่แล้ว ติดนิสัยกด ulti ไงอืม ถ้าเล่นวาเลนติน่านะผมบอกเลยว่าเล่นสนุกจริงๆ แต่ถ้าเจอทีมไม่ดีก็เจอทีมแบบไม่ไม่ทีมเวิร์กนะ
There is no good and evil.
ก็เตรียมตัวหัวร้อนได้เลย <laughs> เล่นตอนไหนก็ไม่สนุกกันนั่นน่ะ โอเค
He will wake up.
อ่าเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมเขา warp กลับบ้านใช่ไหม
I know it.
มีแต่หยินนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าหยินยังอยู่ นะครับ ที่มัน warp กลับบ้านเพราะว่ามันกลัวบ้านแตกมันต้องกลับมากัน หยินก็เป็นตัวหนึ่งที่จะมารอดันดันให้ กับฝ่ายตรงข้าม
And who the betrayer
เห็นไหม
or the betrayer?
ถ้า team fight ไม่ได้ก็เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมโดน ตอนนี้เราก๊อป ulti ของคอสมาแล้วอืม ก็มีแต่กดยิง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 อย่างเดียวอย่างเดียวเลย โอ้หยินเข้าบ้านว่ะเดี๋ยวเพื่อนกลับไปกันคนหนึ่ง ยื้อเวลาไว้ไม่ให้มันเข้าได้ คืออย่างว่านะครับถ้าเราเกิดเราไม่สามารถอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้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 ไหมได้ไหมได้ไหมนี่อู้ ulti คอสไม่ได้ ulti คอสไม่ได้เอานี่เลยบื้อ <laughs> เอา skill ของวาเลนติน่าไป ตีบ้าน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 ไม่ได้วะอืม เออจบว่ะจบเรียบร้อยครับผม และนี่ก็เป็น replay สนุกๆของวาเลนติน่าครับผมกับการสวน ulti คืนหยินนั่นเองนะครับ อ่าก็มาดูครับว่าสกอร์เป็นยังไงบ้างเนาะไม่ได้ เอ็ม วี พี นะแต่ว่าก็ไม่ตายสักที <laughs>